สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็มีแรงบันดาลใจนะคะ มาวาดรูปแฟชั่นกันนะคะ ก็ร่างภาพแล้วก็ระบายสีน้ำไปบางส่วนแล้วนะคะ แล้วก็ลงในช็อตสั้นด้วยนะคะ เป็นวิธีการ ระบายสี ต้นไม้นะคะ ใบไม้กันนะคะ ครูก็แนะนำไปนะคะ นี่เป็นพู่กันนะคะ แบบ ปลายเป็นเหมือนพัดใช่ไหมคะ แต่พอเราจุ่มน้ำก็จะแยกออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ครูก็จะมาทำเป็นใบไม้นะคะ ให้ทุกคน เอ่อได้รับชมกันนะคะ เห็นไหมคะ กางออกมาเองเลยนะคะ พอเราจุ่มน้ำ ก็เลยได้แรงบันดาลใจ เออ เราน่าจะเอามา ทำมาไม่พูดไม่จาเลยนะคะ ระบายสีให้ชมต่อเลยนะคะ ก็ครูก็มาทำคลิปสั้นๆนะคะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการ วาดรูปสีน้ำกันนะคะ เราก็ใช้พู่กันจริงๆถ้าแห้งนะคะ ก็ไม่ไม่กางออกแยกออกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น เรียบเรียบไปเลยนะคะ อันนี้พอโดนน้ำก็แยกออกเป็นแฉกๆเลยนะคะ แล้วก็มาใช้ประโยชน์จากความเป็น ที่แยกออกมานี่แหละนะคะ ครูก็มา ระบายต้นไม้ให้ดูนะคะ แล้วก็ผสมสีเขียวนะคะ ผสมสีเขียว ลงไปนะคะ ผสมสีดำด้วยก็ได้นะคะ เป็น ช่วงที่ เข้มๆ หมายถึงว่าช่วงเงาเข้มๆนะคะ แล้วก็ผสมสีดำลงไปนะคะ นี่ครูก็ร่างภาพแล้วก็ วาด นางแบบนะคะ นางแบบ เราอาจจะแบบ ใช้ไอเดียสร้างสรรค์ของเราโดยการดูภาพจากนิตยสารแฟชั่นนะคะ แล้วเราก็มา เอ่อ อาจจะแบบ หน้านางแบบเราอาจจะเปลี่ยนเองก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการ สร้างสรรค์ของเรานะคะ อันนี้ครูก็เปลี่ยนผมเปลี่ยนหน้าของนางแบบนะคะ แต่ชุดเหมือนเดิมนะคะ ครูก็มา เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการ วาดรูปผลงานกันนะคะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ เรา ถ้าใครชอบวาดภาพเหมือนนะคะ ครูก็สอนไว้ หลายคลิปเลยทีเดียวนะคะ วิธีการวาดภาพเหมือนแบบไม่ตีสเกลนะคะ อันนี้ก็เลยมา แบบ จะมาร่างภาพเพิ่มนะคะ ช่วงเก้าอี้นะคะ ช่วงเก้าอี้ เดี๋ยวเราก็ระบายสีกันนะคะ ครูปูก็ระบายสีจากข้างนอกมาแล้วนะคะ เพราะ เพราะว่าจะต้องใช้เวลานาน แล้วก็ถ้า เราวาดในคลิปก็จะยาวเกินไปนะคะ ก็จะ ร่างภาพและระบายสีในบางส่วน แล้วก็มา แบ่งปันเทคนิควิธีการนะคะ วาดต้นไม้นะคะ ด้วยพู่กันปลายพัดนะคะ พอจุ่มน้ำก็จะแยกออกมาเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ ถ้าไม่จุ่มน้ำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ ถ้าไม่จุ่มน้ำนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้จุ่มน้ำนะคะ ก็ พอจุ่มน้ำแล้วก็จะแยกออกมาเลยนะคะ นี้ก็ ยังไม่ได้จุ่มน้ำนะคะ ก็จะเป็นลักษณะ ปลายพู่กันเป็นแบบนี้นะคะ เราก็มาผสมสีเขียวเข้มสีเขียวอ่อนนะคะ ลง เป็น ต้นไม้กันนะคะ ก็จะง่ายนะคะในการที่เราจะมาทำ ใบนะคะ ใบไม้นะคะ ครูก็จะผสมสี ผสมสีต่อนะคะ สีเขียวนะคะ สีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อนผสมกันนะคะ แล้วก็ผสม นี่นะคะ ก็ลงนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ ผสมเห็นไหมคะ ก็จะเป็น พุ่มขึ้นมาเลยนะคะ สลับไปมานะคะ จะวาดได้ง่าย จากนั้นแล้วก็มาใส่ช่วงลำต้นกันนะคะ ช่วงลำต้นเราก็ใส่สี น้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลผสมสีดำนะคะ เราก็ลากช่วง ต้นไม้นะคะ ช่วงลำต้นนะคะ นี่นะคะ ลากช่วง ก้านนะคะ ก้านลำต้นนะคะ ระบายช่วงลำต้น นะคะ ทำเป็น ต้นไม้นะคะ ด้วยสีน้ำนะคะ ลงพู่กันนะคะ ลงพู่กัน เราอาจจะใช้พู่กันนะคะ จุ่มๆนะคะ ช่วงที่เป็นแสงเงาสีเข้มนะคะ แล้วเราก็ลง ตรงนี้นะคะ ลง ช่วงก้านของต้นไม้นะคะ ค่อยๆแตก กิ่งก้านสาขาออกไปนะคะ ครูก็มา ระบายให้ชมกันนะคะ ทุกคนก็จะได้ ลองไปฝึกวาดกันดูนะคะ ลองใช้พู่กัน แบบปลายพัดนะคะ นี้เราก็จะมาเน้นช่วง ผมให้เข้มขึ้นอีกหน่อยนะคะ นี่นะคะใบหน้า เน้นช่วง ใต้คางนะคะ ส่วน เก้าอี้นะคะก็จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองนะคะ เก้าอี้จะเป็นสีเหลือง เราจะใช้สีเหลืองนี้ก่อนนะคะลง นะคะครูก็จะระบายช่วงเก้าอี้เลยนะคะ ใช้ สีเหลืองนะคะ ลงช่วง เก้าอี้ ออกเหลืองอมส้มด้วยนะคะผสมสี อมส้มเข้าไปนิดนึงนะคะ นะคะ แล้วก็ผสมสี นะคะเป็น เก้าอี้สีออก เหลืองเหลืองทองทองนะคะเหลืองเหลืองทองทอง ผสมสี ส้มสีเหลืองนะคะผสมลงไป รู้จักกันแล้วนะคะ แปรงใบพัดนะคะแบบใบพัด แบบพัดนะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ครูขอไปค่ะ แปรงแบบพัดนะคะ ไม่ใช่ใบพัดนะคะเดี๋ยวนึกว่าใบพัดเครื่องบินอะไรแบบนี้ <laughs> นะคะก็เป็นแปรงใบพัดแปรงพัดนะคะแปรงพัดนะคะแบบพัดที่เราใช้พัดลมใช่ไหมคะเป็นรูปทรงของพัดนะคะเออต้องพูดอย่างนี้นะคะถึงจะ มีเสียง เอ็กโคออกมาด้วย <laughs> ต้องพูดแบบนี้นะว่าอืมเหมือนอะไรนะ ที่เราใช้พัด พัดนะคะ อืม โอเคนะคะเข้าใจกันแล้วนะคะเราก็มาระบายสีช่วงเก้าอี้กันต่อเลยนะคะ ครูก็จะลง ช่วงเก้าอี้นะคะเรามาลง ระบายนะคะ ช่วงเก้าอี้กันนะคะ ผสมสีน้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะเห็นไหมคะก็จะออกแบบ สีออกมาประมาณนี้นะคะ ผสมสีน้ำตาลเข้มลงไปนิดนึงนะคะ ส่วน ช่วง นี่นะคะเราก็ลง เป็นเก้าอี้นะคะครูปูมาลง ระบายสีให้ชมกันนะคะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะในการวาดรูป แฟชั่นนะคะ ใครที่ ชอบสไตล์สีน้ำนะคะ ก็ลองฝึกฝนกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้สี สีดำนะคะ เราก็มาลงสีดำกันนะคะ ช่วง นี่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นสีดำนะคะ ครูก็จะใช้พู่กันแบบปลายแหลมเลยนะคะ ระบายสี ช่วงเก้าอี้นะคะ สีดำนะคะ สีดำ นี่นะคะ ก็ลง ช่วง เท้าแขนพนักเก้าอี้นะคะ นี่นะคะ ลงช่วง ที่เป็นสีดำนะคะ พื้น สีดำ และลงช่วงขานะคะ ขาเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวครูปูลง ช่วงลำต้นหน่อยนะคะ ลำต้นนะคะ เราก็ จะ ตรงนี้นะคะ เราก็ลงช่วง ลำต้นของต้นไม้ด้วยนะคะ ใช้พู่กันนะคะ ปลายแหลมนะคะ ลาก นะคะ ส่วนที่เป็นกิ่งก้านนะคะ ส่วนที่เป็นกิ่งก้านนะคะ ตรงนี้จะมีช่วง หน้าต่างนะคะ ของตึกนะคะ นี่ก็จะเป็นรั้วนะคะ รั้ว ระบายไปเลยนะคะ สีดำนะคะ ช่วงสีดำ ตรงนี้ก็เน้นขึ้นมานะคะ ช่วงโบก็เน้น เสื้อนะคะ ช่วงเสื้อ แล้วก็ตัดเส้นนะคะ ผม ระบายช่วงที่เป็นสีดำนะคะ ครูปูก็มาระบายให้ชมกันแบบ นี่นะคะ เราก็ลง <coughs> ขออภัยค่ะ เสียง เสียงหายนะคะ ก็เราก็ลงนะคะ ลง ครูปุ๊กก็มาระบายให้ชมกันแบบให้ทุกคนได้ชมภาพรวมกันนะคะ ว่า เออ เราวาดรูปสไตล์แฟชั่นนะคะ โดยดูจากหนังสือแฟชั่น เราไม่จำเป็นต้อง อ่า วาดให้เหมือนทั้งหมดนะคะ เราอาจจะดัดแปลงนะคะ ครูปูถึงบอกว่าหน้าตาทรงผมอะไรของเรา เราอาจจะคิดเองของเรานะคะ ก็จะทำให้เราเกิดไอเดียสร้างสรรค์ขึ้นมาในสไตล์ของเรานะคะ เราอาจจะดูแบบต้นฉบับนะคะ แล้วเราก็มา เอ่อ ลองออกแบบเองนะคะ ออกแบบเสื้อเราอาจไม่ ไม่จำเป็นต้องเหมือนต้นแบบก็ได้นะคะ เราอาจจะ อ่า เอาท่านั่งบนเก้าอี้มานะคะ แล้วเราก็ค่อยมาออกแบบชุดนะคะ ชุดเองก็ได้นะคะ จริงๆแล้ววันนี้ครูปุ๊กก็มาแบบทำช่วงต้นไม้ให้ชมกันนะคะ ก็ระบายไปด้วยเลยนะคะ แต่ต้องใช้ความนิ่งพอสมควรนะคะ วาดไปพูดไปก็จะออกมาไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันต้องใช้สมาธินะคะ ครูปุ๊กก็จะระบายเป็นบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะคะ ครูจะลงไว้ในชุมชนนะคะ นี่ก็มาระบายให้ชมกัน สักประมาณเท่านี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราใส่รองเท้าให้เธอก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราระบายรองเท้า คัตชูนะคะ ส้นสูงนะคะ รองเท้า นะคะ ก็ลงช่วงรองเท้าของเธอนะคะ ลงช่วงรองเท้านะคะ เป็นสีดำนะคะ นี่นะคะ เราก็ ลอง อ่า ระบายสีกันดูนะคะ ครูปุ๊กก็มา ระบายสีให้ชมกันประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็มา เน้นกันที่ ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ ลงแสงเงาสีดำเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ลำต้นก็จะดู แข็งแรงขึ้นมานะคะ ด้วยสีดำนะคะ นี่นะคะ ก็ลง ช่วงที่เป็นกิ่งก้านนะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาระบายสีให้ชมกันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครูปูจะวาดไว้ในชุมชนนะคะ วันนี้ทำคลิปแบบสั้นๆนะคะ สร้างแรงบันดาลใจ ให้กับทุกคนนะคะ ให้เห็นภาพรวมกันนะคะ นางแบบนั่งบนเก้าอี้นะคะ ในสวนสาธารณะนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปแฟชั่นด้วยสีน้ำกันนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ก็ดูแลสุขภาพให้ แข็งแรงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ